สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมที่ทำงานอยู่ในขณะนี้นะครับ หรือที่ท่านยังไม่ได้ทำงานก็ดีนะครับ และก็ต่างประเทศนะครับผมทุกประเทศนะครับ นะครับผมเป็นช่องรถมือสองราคาถูกนะครับดำเนินการโดยคุณจักรินทร์ผาทองนะครับสำหรับคันนี้ก็มาอัปเดตของงานลูกค้าทางอุทัยธานีนะครับ ในงบ 159,000นะครับคันนี้นะฮะปกติไม่เพิ่มล้อแม็กจริงๆมันจะมาแพงกับแม็กนี่แหละครับ นี่นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมเพราะว่าบางครั้งก็ต้องวิ่งหานะครับ มันไปซื้อต่อจากร้านแม็กก็แพงมากนะครับ บางครั้งนี่ไม่ได้อะไรก็วิ่งให้เพื่อลูกค้านะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าทางอุทัยธานีนะครับ ผมของปาเอสนะฮะจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องดูนะฮะรอพวกของภายในนิดหนึ่งนะครับ ผมเอาไปให้ช่างต้นแกพ่นอยู่นิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับ ผมพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณอย่างมากนะครับ ผมนะฮะก็เสร็จนะครับ ก็เตรียมนะครับผมนะฮะเตรียมยังไม่ได้ใส่ฝาครอบนะฮะนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผมพี่น้องนะฮะที่ช่วยอุดหนุนช่วยอุปการะนะฮะขอบคุณที่หลายนะครับ ขอบคุณ FC ทางไต้หวันนะครับ ผมขอบคุณอย่างมากนะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกจบป.6 เอาไก่แรกออกนะครับ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับเนี่ยนะครับขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับ พี่น้องนะครับ ขอบคุณอย่างมากนะฮะครับขอบคุณที่หลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมจวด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 ฟาดบึ้ม <laughs> นะครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนะครับ ผมอัปเดตคลิปให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ผมของทางลูกค้าอุทัยธานีนะครับ ของปลาแอดเท่านะครับ ผมเนี่ยครับขอบคุณที่หลายเด้อครับเด้อนะครับ ผมขอบคุณสมองสบอนทุกเสียงทุกสายนะครับ พี่น้องป้องไปเหตุงานอยู่ในขณะนี้กินเขาวอยู่ก็ดีชมคลิปไปนํขอบคุณที่หลายเด้อพี่น้องนะครับจวดจวดเส้นแสบเส้นแสบครับพี่น้องขอบคุณที่หลายนะครับขอบคุณสมองสบอนทุกกำลังใจนะครับ ที่ช่วยอุปการะขอบคุณพี่เผือกนะครับ ผมขับรถพ่วงทางในกรุงเทพนะครับขอบคุณที่หลายเด้อพี่น้องภายในเฮายังเอาไปเฮ็ดอยู่นะครับเดี๋ยวมาประกอบสักหน่อยครับผมพวกครอบเนี่ยครับพ่นสีเป็นสีดำเงาให้นะครับพ่นครับผมจักหน่อยนะครับเสร็จนะครับขอบคุณที่หลายนะครับ พี่น้อง FC นะครับสมองสบอนสมองสุเจียจวดจวดบรรยากาศนะครับขอบคุณที่หลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมสมองสบอนสมองทุกท่านเลยอีหลีนะครับจวดจวดฟาดบึ้มนะครับมีงบน้อยก็บอกได้นะครับ ผมเฮ็ดตามงบได้ครับพี่น้องนะครับบ่ต้องห่วงว่าผมเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดได้แต่ว่าเวลางานมันออกมาบ่งามก็อย่าว่านะครับแต่ว่าการลดความใส่คือกันครับน้ำโคก ครับ สายตัดไปเมื่อกี้พี่น้องนะครับ ขอโทษได้หลาย ช่วงนี้กำลังฝน เข้าหน้าฝนนะครับ พี่น้องครับ หารถหาลาไว้ใช้นะครับ ผมไปเฮ็ดงานเฮ็ดการนะครับ พี่น้องเด้อนะครับ จังใดก็มาเบิ่งเอานะครับ อยู่บ้านแต้ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ผมนะ อันนี้ที่บ่ได้ไลฟ์สดดุนนะครับ เด้อนะครับ จะได้กับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ทางช่องรถมือสองของเฮานะครับ ผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับผม คลิปนี้ผมอาจจะบ่ได้บรรยายดุนนะครับ พี่น้อง ขออนุญาตพักไว้ส่ำนี้นะครับ เด้อพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ